ช่วงก่อนเลือกตั้งและหลังเลือกตั้งต้องบอกว่าเรตติ้ง
มา
ก้าวไกลเนี่ยพุ่งนะ
นะฮะ
แต่ว่าพอมาสักระยะ สองสาม เดือนเนี่ย
อ่า
เพื่อไทยเขาจะมาตีตื้น
เพื่อไทยกำลังตีตื้นแล้วก็ก้าวไกลกำลังลง
เลือกตั้งหัวหน้าพรรค ก้าวไกลกำลังโดนท้าทายหลายประเด็นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้เขาบอกว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่ว่าจะเกิดเมื่อไหร่
อ่า ครับ
มีสองพรรคนี้ครับไม่จับมือกันแน่นอนและเป็นคู่แข่งสำคัญก็คือเพื่อไทยกับก้าวไกลครับ
และน่าจะเป็นคู่แข่งกันตลอดกาล
ก้าวไกลจัดทัพชั่วคราวแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไทยจัดทัพเรียบร้อยแล้วตัดสินใจ เสนอคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคของเพื่อไทยแสดงว่าหลังจากนี้ อุ๊งอิ๊งจะนำทัพรบกับก้าวไกลอย่าง ตรงไปตรงมา
อย่าลืมนะครับก้าวไกลนะพี่วีแย่ง target หรือกลุ่มคนเนี่ยนะ
รุ่นใหม่
แฟนคลับเนี่ยมาจากเพื่อไทย
เออใช่สิบสี่ สิบห้า สิบสี่ล้านเสียง
ครับ
จากหกล้านเสียง
ครับ
ตอนเลือกตั้งปีหกสองแล้วขึ้นมา
และคะแนน คะแนนเพื่อไทยหายไป สี่ห้า ล้านเสียง
คือต้องบอกว่าก้าวไกลที่เพิ่มขึ้นอ่ะเพื่อไทยมาจากเพื่อไทยมากที่สุด
ครับยี่สิบเจ็ดตุลาคมที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยมีมติอย่างเป็นทางการนะ
ครับ อืม
ที่บอกว่าอย่างเป็นทางการนี่คือรู้กันมานานแล้ว
รู้กันมานานแล้วแล้วก็ไม่พลิกโผ
ครับ นอกจากคุณอุ๊งอิ๊งบอกขอบคุณ
ครับ
กับสมาชิกพรรคแล้วก็นั่นแล้วนะครับคุณอุ๊งอิ๊งยังบอกว่าจะทำเรื่อง ดี เอ็น เอ
ครับ
ของพรรคเพื่อไทยเหมือนเดิม
ดี เอ็น เอ นี่
โดยโดยบอกว่าอะไรไงนะ
ฮะตายังคงดูดาว
ครับ
เท้ายังคงติดดินโอ้จำแม่นนี่
นี่คำเป็นพูดของใคร
ของคุณทักษิณมีหนังสือด้วย
ตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
ปี สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดเลือกตั้งชนะสี่สิบสี่โอ้
ครับ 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 ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคงพอพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชน
ยืนยัน ฟังเสียงชัดๆจากคุณอุ๊งอิ๊งครับ
จะเป็นสิ่งที่ดิฉันเองจะบอกกับตัวเองแล้วก็ทุกๆท่านของของเราของพรรคเรานะคะ ว่าเรา ตายังคงดูดาว เท้ายังคงติดดิน ยืนหยัดอยู่ข้างประชาชนอย่างเข้มแข็งมั่นคง เพราะพรรคเพื่อไทยหัวใจ คือประชาชนค่ะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
แววตามุ่งมั่นมากนะ
มุ่งมั่น
แววตามุ่งมั่น
ไม่ใช่เพิ่งมุ่งมั่นนะพี่พี่วีมุ่งมั่นมาตั้งแต่อายุสิบแปด
เออ
ตอนนั้นไปฝึกงานตอนคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีไปฝึกงานที่แมคโดนัลล์
ปีสี่เจ็ด
ปีสี่เจ็ดนะฮะคุณทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีลูกสาววัยสิบแปด
ครับ
เรียกว่าเป็นลูกหมาเศรษฐี
ครับ
แต่ไปฝึกงานเป็นคนเสิร์ฟคนคิดเงินที่แมคโดนัลล์นะฮะ
คือถ้าดูลูกๆของคุณทักษิณคุณหญิงพจมานเนี่ย
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยดูจะมี passion มีแรงบันดาลใจ
ถูก
ที่จะลงสู่สนามการเมืองเนี่ยมากกว่าคนอื่นนะ
อ้าวดูสายตาที่มองพ่อเมื่อกี้เห็นไหมภาพเมื่อกี้ที่มองพ่อนะฮะมันเป็นสายตาเห็นไหม
อืม นี่เหรอนี่เหรอ่
อานี่แหละคุณอุ๊งอิ๊ง
เออ
ในวัยสิบแปดปีคุณทักษิณไปร้านแมคโดนัลล์ไปอุ่นลูก
สิบแปดเลย ลูก
นะฮะ เห็นไหม
และก็ที่สำคัญคือการตัดสินใจสำคัญครั้งนี้แน่นอนครับต้องคุยทั้งพ่อทั้งลูกทั้งแม่นะ
ครับ นี่ไงเขาบอกว่าคุณหญิงอ้อกับอุ๊งอิ๊งเนี่ยควงคู่กันไปนะครับออกงานแปลว่าตอนนี้
อืม
backup หลักคือคุณแม่ใช่ไหม
backup หลักเป็นคุณแม่และถ้าคุณพ่อออกมาจากการ ไอเรื่อง
ถูกจองจำ
ถูกจองจำเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหตอนนั้นต้องตั้งคำถามกับก้าวไกลต่อว่าจะเป็นยังไงต่อ
อืม ครับอ่า อ่า
นี่
ตอนนี้ภารกิจของพรรคเพื่อไทย
ครับ
จะมีสี่เรื่องในการเปลี่ยนแปลงเพื่อสู้กับก้าวไกลแบบพี่วีว่านะฮะ
สิ่งแรกสิ่งแรกก็คือ Digital Transformation
อ่ะ
ต้องบอกว่านี่เป็นปัญหาของไม่ใช่ของเพื่อไทยอย่างเดียวนะ
ครับ
ของทั้งประเทศด้วยที่ต้องปรับเรื่องนี้
ของทุกพรรคการเมืองยกเว้นก้าวไกล
ของทุกพรรคการเมือง ข้อสอง
นะครับข้อสองจะสร้างองค์กรแนวราบและเพิ่มการมีส่วนร่วมแปลว่าจะไม่อยู่ top down จะอยู่กับประชาชน
นี่จะขยายเหรอขยายฐานเหรอ
อ่า อ่าแกขยายเพราะว่าความสำเร็จของก้าวไกลอย่าลืมนะฮะเขาใช้ป่าล้อมเมือง
อ่า อันที่สามจะทำให้องค์กรพรรคเพื่อไทยเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ Learning Organization ที่จะมีศูนย์ข้อมูลวิจัยเพื่อพัฒนานโยบาย
ครับ ตั้งตั้งอาร์
เศรษฐกิจการเมืองโอ้โหนี่
แอนด์ดีเลยเหรอ จะตั้ง อาร์ แอนด์ ดี เลยป่ะ
ใช่ถูกต้องนี่ของเพื่อไทยอันที่สี่
ครับและก้อนที่สี่เนี่ยเพื่อไทยบอกว่าจะสร้างเครือข่ายครอบครัวเพื่อไทยให้แข็งแรงตอนนี้ไปดูนะหัวหน้าพรรคก่อนคุณอุ๊งอิ๊งเจ็ดคนมีใครบ้างครับ
โอ้นี่ตั้งแต่นี้นะ นี่บรรจงศักดิ์วงศ์รัตนวรรณ
อันนี้คนก่อตั้งพรรค
คนก่อตั้งพรรค
คือตั้งหัวแล้วไปซื้อพรรคนะ
<laughs> สุชาติธาราดำรงเวช
ครับ
ยงยุทธวิชัยดิษฐจารุพงษ์เลืองสุวรรณ
พลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินนะฮะคุณสมพงษ์วิวัฒน์คุณหมอชลน่านหัวหน้าพรรค
สมพงษ์อมรวิวัฒน์ อืม
หมาดๆที่ลาออกแล้วไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ครับ ครับ
แล้วก็ทำให้เลือกหัวหน้าพรรคใหม่
คือถ้าดูจากเนี้ย
ครับ
ต้องบอกเนี้ยอันดับแปดเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งคือตัวจริง
ตัวจริง
ที่ดูข้างๆเนี้ยก็คือว่าเหมือน
ตัวสำรอง
มี backup อยู่ข้างหลัง
ตัวสำรอง
แต่คุณอุ๊งอิ๊งคือการเลือกตัวจริงถือว่าโอ้
ครับ คนนี้ครับแม่ทัพเพื่อไทยตัวจริง
อืม
บอกว่า คุณภูมิธรรมเวชยชัยพี่อ้วนเนี่ย
ครับ
บอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเหมาะสมมากที่สุดเขาพูดว่าไง
เราไม่ได้เลือกหัวหน้าพรรค
ครับ
ที่มาจากตระกูลอะไรแต่จริงก็ตระกูลชินวัตรนะครับ
อืม
<laughs> แต่เลือกจากคนที่มีประสิทธิภาพ
ครับ
ความสามารถพร้อมในการที่จะเป็นหัวหน้าพรรค
อืม
และอุ๊งอิ๊ง
อืม
ก็จะพิสูจน์ตัวเองมาสักพักแล้วเชื่อว่าคุณอุ๊งอิ๊งเหมาะสมมากที่สุดสามารถนำพรรคเพื่อไทยเดินหน้าไปได้
มีใครเป็นคู่แข่งไหมวันที่ยี่สิบเจ็ด
เออไม่มีเลยนะ
ไม่มีฮะ
แล้วก็
เอกฉันท์
เอกฉันท์ปะ
เอกฉันท์
แล้วก็แล้วก็รู้มารู้มาก่อนล่วงหน้าด้วยนะ
ครับ
เออเนี่ย
แล้วก็เป็นภารกิจของคุณอุ๊งอิ๊งและเพื่อไทยที่จะจัดทัพสู้กับพรรคเดียวสู้พรรคอื่นไหม
พรรค ก้าวไกล
ครับ
ผมว่าเขาประเมินแล้วแหละการสู้ก้าวไกลบทเรียนตอนเลือกตั้ง เมื่อที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถ้าเอาคนอื่นมาชน
อืม
ผมว่าลำบาก
ก็ต้องบอกนะ
พี่ช้างลองดูนะเอาคนอื่นมาชนกับคุณคุณไอ้คุณไอ้ไอ้พิธาหรือว่า
คือ พิธา
คุณ
หรือว่า
ชัยธวัฒน์แล้วแต่
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปอาจจะมีคนใหม่นะ
คือคือถ้าไม่ใช่อุ๊งอิ๊งคนอื่นชนลำบาก
ครับ แล้วก็ต้องบอกว่าตอนคุณอุ๊งอิ๊งยังไม่คลอดนะเรตติ้งสูงนะ
ยังไม่คลอดคือ
ยังไม่แบบว่า <laughs> ไม่ไปคลอดบุตรคลอดลูกนะ
อ๋อยังไม่คลอดบุตรยังไม่คลอดบุตร
ก็เรตติ้งเขาสูงเพื่อไทย
พอดีไม่ได้ตอนนั้นไม่ได้ดีเบต
พอหายไปสองสองเดือนนะ
ไม่ได้ดีเบตด้วย
โอ้โหเรตติ้งต่ำเตี้ยเลยนะ
ไปเลยนะผมว่าเขากล่าวว่าที่สุ่มเสี่ยงเลือกคุณอุ๊งอิ๊งคือต้องการชนแล้วแหละ
ครับ ครับคราวนี้เนี่ยมาดูโครงสร้างใหม่ของพรรคเพื่อไทยนะครับรองหัวหน้ามีใครบ้าง
รองหัวหน้า อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินินจุลพันธ์อมรวิวัฒน์เผ่าภูมิโรจนโรจโรจนสกุล
ครับ อ่ะ อ่ะ
พงศ์กวินจิลาพรโอชิตเออ
อ่ะเลขาธิการพรรคเนี่ยคุณสรวงศ์เทียนทอง
อ่าตาม
นะฮะ
สายสาแก้ว
โฆษกพรรคก็พี่บุ๊ก
บิบุ๊ก
ดนุพลบุญกันนะครับนายทะเบียนพรรคเนี่ยณณณนัทฮะ
หงชูเวช
หงชูเวชนะครับเอ๊ะหงชูเวช จำได้ไหมนามสกุลเนี่ย
<laughs> จำได้จำได้
เป็นเลขาของคุณหญิงพจมานนะ
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
นะ แล้วก็มีซุกหุ้นไว้ด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่แน่ใจถามดูดิ
รองเลขาของพรรคเนี่ยนะครับมีคุณสรันทิมสุวรรณนะครับแพทย์ทันตแพทย์หญิงศรียาดา
อืม
ปาริพันธ์นะ
ครับ
และก็คุณลินทิกรลินทิพรนะฮะ นี่คือรองเลขา
ดูโครงสร้างแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะ
ครับ ครับแต่ในบรรดาทั้งหมดเนี่ยนะของกรรมการบริหารพรรคเราจะเห็นว่าเป็นบรรดาทายาทของรุ่นเก่านะฮะ
อืม แน่นอนครับคุณแพทองธารชินวัตรคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็ทายาทคุณเอ่อคุณทักษิณ
พี่หนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
พี่หนิมจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อเนี่ยสมพงษ์อมรวิวัฒน์เออนี่
แน่นอนเป็น เป็นทายาทของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์นะครับคุณพงศ์กวินจึงรุ่งเรืองกิจนะฮะ
เออตัวแทน
มี backup เป็นคุณอา
คุณอา
ครับคุณอาคือใครสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ
สุริยะ สวงเทียนทอง
อ๋อแน่นอนครับอดีต ผู้อยากผู้ใหญ่ในไทยรักไทยนะครับคุณ สนอเทียนทอง
คุณโอชิตเนี่ยนะตัวแทนทายาทเมืองชัยภูมิเนี่ย
อ๋อ
สิริพรเอ่อไอ้สินธุไพรเนี่ย
สินธุภัยก็สินธุภัยนะแนวนิสิตสินธุภัย
แน่นอนอยู่แล้ว ครับ
ครับ
นี่คือ
ต้องจำได้นะแต่
แล้วเห็นเมื่อกี้บอกทีมรุ่นใหม่ทั้งนั้นแหละจุดอ่อนย่อมมีบ้าง
แน่นอนก็อย่างที่บอกว่าอยู่ภายใต้ร่มเงาของคนรุ่นเก่าก็คือทายาท
คนรุ่นเก่ามีใครบ้าง อ่ะพี่อ้วนภูมิธรรม
คนรุ่นเก่านี่นะนะอยู่ชั้นสิบสี่อ่ะ
อ๋อ อ๋อเรื่องเออนับนับผิดตัวทีอ๋อนับตั้งแต่คุณทักษิณนะใครอีกเอา
ครับ
ชูศักดิ์ศิรินิน
ก็ อ่า
คุณอ้วนภูมิธรรมหมอมิ้งหมอเลียบ
ครับ อ่า อ่า
โอ้นี่เยอะนะ
คุณสุริยะอีกคุณสมศักดิ์อีก
คุณสุริยะอีกคุณสมศักดิ์อีก
เออ
คุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์อีก
เขาเอ๊ะเราบอกเขาคนรุ่นเก่าเขาบอกเขาคนรุ่นใหม่ก็ได้นะ
เออคน
นะครับ
อ่านั่นไหน
และมีจะมีข้อคอรหาถูกชักใยจากข้างหลังเมื่อเห็นเมื่อกี้เห็นเงาใช่ไหม
เพราะฉะนั้นก็ทั้งข้อหนึ่งข้อสองต้องพิสูจน์ข้อสาม
ครับ อ่าไม่มีอิสระในการตัดสินใจเต็มที่
ใช่หรือไม่ต้องพิสูจน์
อ่าแต่ผมเนี่ยค้านนิดนึงเพราะว่าผมคิดว่าพอคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาคิดเนี่ยพ่อกล้าขัดไหม
อืม เออไม่กล้าไม่กล้า
อ่า พ่อกล้าขัดคนอื่นหมด
ยกเว้นลูก
ยกเว้นลูก
แล้วลูกคนนี้ด้วย
ครับ ความสดสดใหม่สู้คู่แข่งไม่ได้อันนี้ไม่แน่ไม่จริง
ไอ้นี้ ทั้งสี่ ไม่จริงทั้งสี่ข้อเป็นคำถามต้องพิสูจน์เพราะนี้เพิ่งเริ่มต้นนะจุดอ่อนเหล่านี้ต้องพิสูจน์
ครับ อืม ครับ อ่าเรามาดูนะวงในเพื่อไทยเนี่ยใครเป็นใครกันบ้างกลุ่มแรก
กลุ่มแรก นี่สายเหมือนสายสายก็เรียกสายอะไรสายสสบ้านใหญ่เหรอ
ครับ อ่าบ้านใหญ่
เจ๊แดง
เจ๊แดงแน่นอนฮะ
นั่นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงไอ้ดี
ดี ฮะ
คุณประเสริฐ
ประเสริฐจันทรรวงทอง
คุณหมอชลน่านโอ้นี่
อ่าก็แบบว่ามีบ้านใหญ่เยอะไม่ใช่แค่นี้บ้านใหญ่มีหลายตระกูล
โอ้ยังยังมีเยอะยังมีเยอะนี่แค่ตัวอย่างตัวอย่าง
ครับหลายจังหวัด กลุ่มสอง กลุ่มกลุ่มสองเนี่ยคือมันสมองเพื่อไทย
เออเออ
มันสมองเพื่อไทยนะมีคุณอ้วนหมอมิ้งหมอเลียบ
และ
นะ
คนรุ่นใหม่ก็อยู่ภายใต้กลุ่มนี้นะคืออยู่อยู่อยู่ภายใต้กลุ่มนี้
ครับใช่ครับ อ่า กลุ่มสามสองสอ
สองสอเลย
สองสอทำไมสองสอ
<laughs> ครับ
อ่าผู้ตัดสินใจสูงสุด
เออ
ยังเป็นคนเดิมแต่เพิ่มแชร์คุณอุ๊งอิ๊งมา
ครับ ใช่กลุ่มสามเนี่ยมีสสมีสองสออยู่ข้างหลังด้วย
นะ ครับอ่า
ไม่ต้องบอกอ่ะสองสอเลย
สองสอไหนนะ
สุริยะกับสมศักดิ์ครับ
อ่าครับก็ต้องบอกว่านี่คือโครงสร้างและ
ครับ
พอโครงสร้างแบบนี้การแต่งตัวแบบนี้
โอ้
มีคนคาดการณ์ว่านายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดก็คือคุณอุ๊งอิ๊งนี่แหละ
คำถามไม่รู้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่แต่ตอนนี้วงการ
ครับ
วงการ
นะ
วงการอะไรนะ วงการวิเคราะห์วงการวิเคราะห์บอกนักการเมืองวิเคราะห์บอก
วงการนักการเมืองนักสังเกตการณ์ทางการเมืองบอกว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดมีสองช่วง
นายกคน อ่าช่วงไหนบ้าง
ช่วงหนึ่งเนี่ยหลังการเลือกตั้งอันนี้ใครก็คาด
อันนี้ก็ใครคาด
แต่ช่วงสองเนี่ยหลังวันที่สิบเอ็ดพฤษภาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เหรอ อ๋อไม่มีสวแล้วนี่
ไม่มีสวสว
ไม่ไม่มีสวไม่มีอำนาจในการ
ไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรี
เออ
ส่วนนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบว่ายังไงครับพี่เกาะพี่วี
ก็จริงๆนะคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยสนับสนุนคุณอุ๊งอิ๊งในการเป็นหัวหน้าพรรคมาตลอดนะเป็นนายกนะคิดว่าเก่งอยู่แล้วทีมงานก็เป็นคนรุ่นใหม่และมีแรงมีพลังสูงอยู่ทุกคนมั่นใจครับ
ครับ ครับ อืม มั่นใจ
มั่นใจท่านนายกมาก
มั่นใจว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกรัฐมนตรีต่อได้สบายสบาย
มันมัน มัน มั่นใจกับหัวหน้าพรรค
อ่า
ครับ
ไปฟังเสียงนายกเศรษฐากันครับ
อวยพรอะไรคุณอิงบ้างไหมคะ ให้กำลังใจอะไรบ้างไหมคะ
ครับพอไปแล้วก็บอกสู้อยู่แล้วครับทุกคนสู้หมดทุกคนช่วยกันหมดทุกคนนะครับแล้วก็แล้วก็เป็นกำลังใจให้ ถ้าอยากให้ เรามาช่วยอะไรให้แล้วก็บอกก็ก็ก็บอกแต่ผมคิดว่าท่านเก่งอยู่แล้วแล้วก็ทีมงานเป็นคนรุ่นใหม่ แล้วก็มีแรงมีพลังสูงทุกคนเพราะฉะนั้น มั่นใจครับ มั่นใจผมว่าผมว่า เป็นนายกต่อได้สบายๆ
เออเนี่ยคือ
เป็นนายกต่อได้
เป็นนายกต่อได้แต่ต้องรอผ่านผมไปก่อนนะ
<laughs> แต่จะเมื่อไหร่เท่านั้นเอง
คือ เมื่อไหร่ไม่แล้วแต่นะก็คือว่าท่านนายกเศรษฐาเนี่ยยืนยันมาหลายรอบแล้วว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมั่นใจนะ
ครับ ครับ
มั่นใจ
และก็ถ้าคุณอุ๊งอิ๊งก้าวสู่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบเอ็ดได้นะฮะแปลว่าจะเป็นนายกหญิงคนที่สอง
เหรอ
นะฮะ
วันขั้นตอนมีกี่
คนที่สอง คนแรกใครฮะ
ก็คุณอาใช่ไหม
คุณอา
คุณอายิ่งลักษณ์
คุณอาปู
คุณอาปูยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ครับแล้วก็จะ
ขั้น บันไดห้าขั้น
มี อ่า
ที่คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกเนี่ย
ครับ อืม
ขั้นที่หนึ่งเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
เปิดไปแล้ว
ทำไปแล้ว
ทำไปแล้ว
สร้างบารมีไปแล้ว
อ่ะแล้วก็มาเป็นหัวหน้าพรรคอย่างเป็นทางการแล้ว
ตอนนั้นนะ ขั้นตอนที่สองเพื่อไทยต้องเป็นแกนนำรัฐบาลเป็นหรือยัง
อ่า เป็นแล้ว
เป็นแล้ว ขั้นตอนที่สามกำลังเกิดขึ้นไปแล้วคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรค
อ่า หัวหน้าพรรคชัดเจนแล้ว
ตอนนี้อยู่ขั้นตอนที่สาม
อ่า
อยู่ขั้นตอนที่สาม
เหลืออีกสองบันไดสองขั้นเองบันไดจะเป็นนายก
เออ คือตอนนี้ระหว่างนี้
ครับ
คุณอุ๊งอิ๊งจะเป็นเป็น พวกรัฐมนตรีเลยไหมเป็นรัฐมนตรีเลยไหม
ตอนนี้เนี่ยนอก ยังยังตอนนี้เนี่ยนะฮะนอกจากเป็นหัวหน้าพรรคแล้วเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งยังอยู่ในคณะกรรมการขับเคลื่อนสามชุดนะ ซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจากรองรองประธานเมื่อก่อนนายกเป็นประธานตอนนี้
อ่า ครับ อืม ครับ
ให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นประธานแล้วนะ
อ่า
อ่าเป็นรองด้านสุขภาพใช่ไหม
อ่าประกันหลักประกันสุขภาพ
โอ้หลักๆนั้นเลยนะเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเพื่อไทยโดยสไตล์เนี่ยไม่เกินหกเดือนเนี่ย
อืม ครับปรับครม.
จะปรับครม.เพราะฉะนั้นคำถามถ้ามีการปรับครม.เพื่อวางบันไดให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยถามพี่ช้างในฐานะที่ทำข่าวการเมืองมาห้าสิบปีเนี่ยถึงไหม
ครับ ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ย
เลือกไง
จะจะเลือกไม่เป็นรัฐมนตรีผมเดานะ เพราะ
เราอะ
จะไม่ช้ำ
ไม่ไม่มองอ่านใจพ่อด้วยดิคุณพ่อ
อ่านใจพ่อยังไม่ให้เป็น
ไม่ให้เป็นเหรอ
ให้เป็นนายกเลย
ไม่สมมติว่าปลายปลายเทอมสักปีที่สาม
ไม่ให้เป็น
ของ ไม่เป็นเลยเหรอ
ไม่เป็น
เหรอ
เพราะการเป็นนายกรัฐมนตรีไปสู่การเลือกตั้งมันไม่สด
ไม่สดเหรอ
ดูคุณทักษิณตัดสินใจนะ
คุณทักษิณ
คุณอา
คุณอาปู
คุณอาปูมาเป็นหัวมาเป็นปฏิริษีเบอร์หนึ่งนะมาเป็น
ไม่เป็นไม่เป็นรัฐมนตรีเลยเนี่ย
ไม่เป็นรัฐมนตรีเลยไม่เคยผ่านมาเลย
เหรอ
คุณเศรษฐาล่ะเคยเป็นรัฐมนตรีไหม
ก็ไม่เคย
ไม่เคยเพราะฉะนั้นเนี่ยความสดใหม่
เออ
ดีกว่า
อ๋อพี่ช้างมองวันนั้นนะเพราะฉะนั้นปรับครม.คุณอุ๊งอิ๊งจะอยู่ข้างนอก
นะ คุณยุนจะอยู่ข้างนอก
เคลื่อนเพื่อไทยไม่อยู่
พี่วีอยู่ข้างนอกก็กำกับได้
<laughs> ไม่ใช่
ทำไมต้องไปเป็น
ที่ถามคือเผื่อเป็นรัฐมนตรีและสร้างบารมีไง
อ๋อแค่เป็นประธานในชุดต่างๆเนี่ยสร้างบารมีไหม
อ่ะ ครั้นต้องดูขั้นที่สามว่าจะมีตั้งรัฐมนตรีไหมแต่ฟังดูพี่ช้างแล้วคิดว่าเอาความสด
ครับ อ่า
ลงเป็นนายกเลย
ว่ากันว่าการปรับครม.เนี่ยไม่ถึงหกเดือนหรอกครับ
เออ
การปรับครม.เพราะมันมีครม.ขาดอีกสองคน
ครับ
ประมาณเดือนธันวาเนี่ย จะมีการเติมรัฐมนตรีไปสองตำแหน่ง
สองตำแหน่งใช่ไหม
อ่ะสองตำแหน่งที่ว่าง
เพราะนี่คือบันไดห้าขั้น
ครับ
ที่จะผลักดัน
อืม
คุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกหญิงคนที่สองโอ้นั่นนะ
ครับ แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเป็นกัมพูชาไหมเพราะ
ไม่
ศูนย์กลางอำนาจต้องบอกนะฮะทางการเมืองนะทางการเมืองแน่นอนทางการเนี่ยจะเป็นคุณเศรษฐาทวีสิน
ครับ ครับ
แต่ผู้นำที่เป็นจิตวิญญาณของฝ่ายเพื่อไทย
ไอ้นี่ไอ้นี่คือถามเพื่อไทยถามใครก็ธรรมดา
อ่า
เรา คุณเศรษฐาก็พูดตลอดว่าเป็นนายกเนี่ยไม่ใช่ฟังเฉพาะคนใดคนหนึ่งนะฟังอดีตนายกทุกคน
อืม ตอนนี้
ฟังลุงตู่ด้วยนะ
ตอนนี้ก็บอกว่าในเพื่อไทยมีพระอาทิตย์สี่ดวง
โอ้มันต้องฟังหมดนะนายกแน่นอนก็ฟังหมดได้ฮะแต่การตัดสินใจไง
ครับ
ตัดสินใจก็คือนายกรัฐมนตรี
อืม
ส่วนใครจะแนะนำยังไงเพราะคนที่รับรับผิดและรับชอบเนี่ยคนนายก
นายก อืม
คนอื่นใครแนะนำได้แต่ในเพื่อไทยเนี่ยคนมีความสามารถเยอะคนนู้นแนะนำคนที่นำแต่คนสุดท้ายตัดสินใจคือท่านนายก
ครับ ครับ
ใช่
ตอนนี้ต้องบอกว่าเนี่ยตัดสินใจนายกแต่สามคนนี้มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจไหม
ก็ต้องมีต้องมีเพราะทำงานเป็นทีมว่า
ผมว่ามีมาก
<laughs> มีมากแต่หัวใจอยู่ที่นายกว่าจะตัดสินใจยังไงแต่ที่ผ่านมาต้องบอกว่า
ครับ อืม
ส้มเนี่ยกินแดง
ครับ
โดยเฉพาะตอนเลือกตั้งที่ผ่านมาแต่หลังจากนี้แนวทางของเพื่อไทยคือทำยังไงให้แดงเนี่ยกลับมากินส้ม
อ่า ตอนนี้ก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าคราวเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยโอ้ก้าวไกลชนะทั้งสองระบบทั้งเขตและก็ปาร์ตี้ลิสต์ปาร์ตี้ลิสต์ชนะเยอะนะสิบที่นั่ง
โอ้นี่นะ ครับ ถูกต้อง เยอะเยอะเยอะถือว่าถือว่าเซอร์ไพรส์อยู่นะ
เขตเนี่ยชนะที่นั่งหนึ่ง
ใช่ถูกต้อง
อ่ะ ภารกิจของเพื่อไทยเนี่ยเขามีโรดแมพอยู่แล้วชัดเจนว่าจะควบรวมกิจการพรรคการเมืองอื่นๆเข้ามา
ครับ ที่สำ ที่สำคัญคือมีการทั้งสองพรรคเนี่ยซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ
ครับ อืม
มีการปรับโครงสร้างพรรคในเวลาไล่เลี่ยกันนะ
ครับ
ก้าวไกลปรับก่อน
ก้าวไกลปรับเนี่ยเป็นปรับชุดรักษาการไม่ใช่ตัวจริง
ต้องรอคุณพิธานะ
ครับ
ถ้าคุณพิธากลับมาเนี่ยไม่แน่นะผมว่ากลับมาอีกโครงสร้างจะกลับมาอีกที
โครงสร้างจะเปลี่ยนใหม่ แต่คุณพิธาจะกลับมาได้ไหมตอนนี้เนี่ยนะต้องไปลุ้นปลายปี
ครับ
ต้องไปลุ้นปลายปีว่าคดีเรื่องซุกหุ้นหรือหุ้นเนี่ยนะ
ครับ
หุ้นสื่อเนี่ยจะตัดสินอย่างไร
อ่าแน่นอนครับคะแนนหลังจากนี้ทุกเวทีจะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลมาดูแต่ละเวทีที่เขาจะเผชิญหน้ากัน
ครับ อันนี้เฉพาะเวทีสภานะ
อ่า
จะมีอภิปรายไม่ไว้วางใจ
แน่นอนครับอภิปรายนายกเศรษฐาก็จริงแต่มันมีข้างหลังก็คือความเป็นเพื่อไทยเพราะฉะนั้นถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจมีผลก็กระทบกับพรรคเพื่อไทย
ถูกต้อง เข้าใจว่าก่อนอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยงบประมาณก่อน
จะโดนก่อน
จะโดนก่อน
ครับ
เรื่องงบประมาณเพราะสุดท้ายเนี่ยการอภิปรายงบประมาณจะเป็นลายแทงนำไปสู่ข้อมูลในการไม่ไว้วางใจ
และนำไปสู่เรื่องของการตรวจสอบโครงการรัฐด้วยไอเนี้ยสำคัญข้อหนึ่งข้อสองผมว่ายังไม่กระเทือนเท่าไหร่นะกับเพื่อไทยแต่ข้อสามถ้าเกิดมีโครงการใดโครงการหนึ่งเกิดแบบมีรอยรั่วขึ้นมานะ
ครับ ครับ ครับ
มีปัญหาเลยนะกระทบเพื่อไทยทันทีแต่แน่นอนครับหัวใจที่นายกรัฐมนตรี
มีปัญหา อืม
อันที่สามเรื่องของปฏิรูปกองทัพรู้สึกว่าก้าวไกลเล่นทุกดอกนะ
มา แน่นอน
ตั้งแต่เรื่องความมั่นคงกลอมน
โดยเขาบอกบอกว่าพอบิ๊กทินไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหมปั๊บเนี่ยเอ๊ะเมื่อก่อนเนี่ยเคยขึงขังในการปฏิรูปกองทัพเดี๋ยวนี้ไปสมยอมกองทัพแล้วหรือไง
วิธี
อันนี้ข้อหาก้าวไกลที่กล่าวหานะ
แรงนะ
นะแรงนะ
อ่ะ เกมเพื่อไทยล่ะเกมเพื่อไทยก็คือชูคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเดินสายทุกพื้นที่
ครับ แน่นอน
หลังจากนี้จับตานะนอกจากเคลื่อน ตามคณะกรรมการต่างๆที่รับมอบหมายจากรัฐบาลแล้วเนี่ยจะลงพื้นที่นะ
ครับ เพราะคุณอุ๊งอิ๊งมีเวลามากกว่าคุณเศรษฐาไงเพราะคุณเศรษฐาเนี่ยต้องไปต่างประเทศบ้างต้องไปแก้ไขปัญหา
เออ ครับ
ที่เป็นรูทีนเนื่องจากว่าความคาดหวังของประชาชนเนี่ยมีมากกว่าความเพราะเนื่องจากจะเป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้ อ่าแน่นอนมีความคาดหวังแล้วก็พอเริ่มต้นมาเนี่ยโอ้สองเดือนนี้มีปัจจัยรุมเร้าให้ท้าทายให้แก้ไขเยอะแยะหมด
ครับ แต่อันนี้ไม่มีฮะ
ให้จับตานี้ครับถ้าคุณทักษิณพ้นโทษมาเมื่อไหร่เนี่ย
ทักษิณ ยัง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 เดินสายไม่ได้เพราะพักโทษเนี่ยเขาห้ามออกจากบ้าน
เหรอ อ๋ออ๋อถ้าพักโทษนะ
อ่ะ
ไม่พูดถึงว่าถ้าพ้นโทษเลย
ยังเพราะว่าพ้นโทษเนี่ยมันต้องรอหนึ่งปี
ก็หนึ่งปีหลังหนึ่งปี
หนึ่งปีหลังหนึ่งปีแต่ว่าถ้ามีการพักโทษหลังยี่สิบสองธันวาคมเนี่ย
อ่า ครับ
จะต้องอยู่ในบ้านต่อ
ถ้าพักพักโทษอยู่ในบ้านเนี่ยคนอื่นไปปรึกษาได้ไหม
โอ้ได้ครับบ้านเปิดไม่โดยเงื่อนไขเขาบอกห้ามออกจากบ้าน
อ๋อห้ามออก
อ่า
แต่ว่าคนอื่นเข้าได้
แน่นอน
<laughs> คือต้องดูว่ามีบ้านอยู่คนจะเข้ามากน้อยแค่ไหน
ครับ บ้านบ้านจันทร์ส่องล่าเนี่ยจะกลายเป็นบ้านพระอาทิตย์ส่องล่า
<laughs> อันที่สามนโยบายพรรคนำไปสู่นโยบายรัฐบาลไอ้นี่น่าสนใจฮะ
ครับ อืม
ว่าต่อไปนโยบายของรัฐบาลอาจต้องเริ่มต้นที่คิดมาจากเพื่อไทย
เอาแน่นอน
เพราะเป็นแกน
เพื่อเพื่อไทยคิดเศรษฐาทำ
โอ้นี่แน่นอนครับพรรคออกแคมเปญใหม่ส่งต่อรัฐบาลดำเนินการส่ง
ครับ อืม
ให้รัฐบาลเคลื่อนไหวต่อ
แน่นอน ครับเป็นหน้าที่อ่ะ
ครับพรรคยื่นข้อเสนอแก้กฎหมายสสนำไปกับเคลื่อนต่อในสภาไอ้ตรงนี้น่าสนใจคือดูว่าสสของเพื่อไทยเนี่ยเขาจะเคลื่อนยังไงเพราะตอนนี้ก้าวไกลเขาพยายามที่จะใช้สภาเนี่ยในการขับเคลื่อน
โอ้โห ฮะ อืม อ๋อเขาใช้อย่างอื่นไม่ได้ เขาใช้สภากับนอกสภาเพราะว่าไม่มีอำนาจรัฐในมือ
ใช่ไหม คือก้าวไกลถึงขั้นยอมแบบขับสสตัวเองเพื่อยึดตำแหน่งรองประธานสภาไว้เนี่ย
อืม
แน่นอนเกมสำคัญของก้าวไกลอยู่ที่สภาเพราะหลังจากนี้ต้องดูต่อนะครับก้าวไกลจัดทัพชั่วคราวแต่งตั้งกรรมการบริหารพรรคไปเรียบร้อยแล้วเพื่อไทยจัดทัพเรียบร้อยแล้วตัดสินใจ เสนอคุณอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคของเพื่อไทยแสดงว่าหลังจากนี้ อุ๊งอิ๊งจะนำทัพรบกับก้าวไกลอย่าง ตรงไปตรงมา